สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาอัปเดตนะคะ บ้านที่ตำบลนาหินลาดนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เป็นคลิปคร่าวๆนะคะ ครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพื้นที่นะคะยังไม่ได้มีการอ่าเคลียร์ริ่งยังไม่ได้มีการปรับนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปรับพื้นที่หมดแล้วนะคะ ตัดหญ้าตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็มีการไถปรับแต่งพื้นที่เนี่ยให้เห็นพื้นที่ชัดเจนแล้วนะคะ เราก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ นี่ พื้นที่นะคะทั้งหมด หนึ่งไร่ หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีถึง สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ ตัวบ้านเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ อาจจะมาแค่มาทาสีใหม่นะคะ ปรับแต่งอะไรนิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลย ถึงจะไม่ได้ทำอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้นะคะ นี่ แต่เป็นด้านรอบด้านรอบๆตัวบ้านนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีการคือรอบพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยทำกำแพงไว้หมดแล้วนะคะ เป็นกำแพงคอนกรีตสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ รอบบ้านเลย นะคะ แล้วก็มีด้านข้างก็จะมีเป็นอาคาร เดิมเนี่ยก็คือคุณลุงเคยเป็นทำเป็นห้องห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องเก็บของนะคะ ตอนที่คุณลุงยังอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้คุณลุงที่คุณลุงเจ้าของขายเพราะว่าอายุมากนะคะ ลูกๆให้ ก็พากลับไปดูแลที่กรุงเทพนะคะก็คือก็เลยบ้านหลังนี้ก็เลยไม่มีคนอยู่ ซึ่งเดิมเนี่ยคุณลุงอยู่ที่อยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่มาประมาณสักปีปีกว่าๆแล้วนะคะ แต่แล้วก็ไม่มีใครมาอยู่ก็เลยตัดสินใจขายดีกว่าดีกว่าปล่อยทิ้งร้างรกร้างนะคะ ก็คือหาท่านที่อยากจะหาบ้านยามเกษียณบ้านสวนหรือบ้านอยู่อาศัยเนี่ย ก็คือจะได้เข้ามาดูแลต่อนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพา ให้เห็นรอบๆพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่ไว้หมดแล้ว ตัดหญ้าไว้หมดแล้ว ซึ่งคลิปเดิมเนี่ยอาจจะรกๆนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยนี่เราพามาอัปเดตนะคะ รอบๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาพาไปชมรายละเอียดในพื้นที่กันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ เจ้าของเนี่ยต้องการขายนะคะ ในราคาแค่ สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปกันค่ะ ก็จะเป็นถนนนะคะ หน้าแปลงที่ดินของบ้านนะคะ เป็นถนนลาดยางเลยนะคะ ไปเป็นชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาเลยนะคะ ตรงนี้เดินทางสะดวก ห่างจากโรงพักนางหินลาดเนี่ยก็แค่ประมาณ อ่า หนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นทางเข้านะคะ อ่า เนื้อที่ตรงนี้รวมอยู่ในโฉนดนะคะ นี่จะเป็นทางเข้า คือรถเนี่ยสามารถเข้าได้เลยนะคะ เนี่ยรถยนต์ เข้าได้เลยนะคะ เราพาไปชมนะคะ ว่าพื้นที่เนี่ย จะเป็นยังไง ตัวบ้านเป็นยังไง คือตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย นี่นะคะ นี่จะเป็นทางเข้าบ้าน มีทำรั้วไว้เรียบร้อยไม่หมดเลยนะคะ รอบบ้าน มีทำรั้วไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้า นี่เราก็เดินเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ นี่ตอนนี้ก็มีการปรับเคลียร์ริ่งพื้นที่ตัดหญ้าอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่บ้านที่ต้องการจะขายก็จะอยู่ด้านนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ตัวบ้านก็จะมีสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็เป็นหนึ่งห้องโถงนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเห็นเนี่ยตรงนั้นก็คือเดิมเนี่ยเคยเป็นห้องพักแม่บ้าน แล้วก็เป็นห้องเก็บของนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีการทำกำแพงอะไรไว้หมดแล้ว อันนี้นี่แล้วก็แผ่นไปนี้จะเป็นถนนทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยก็แค่ ประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่นะคะ ทำรั้วไว้หมดแล้วนะคะ นี่รั้วคอนกรีตรอบเลยนะคะ สภาพบ้านเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณลุงเจ้าของเนี่ยก็เพิ่งจะย้ายออกไปได้ประมาณปีสองปีเพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ เดิมท่านอยู่ที่นี่แต่พออายุมากเนี่ยลูกๆก็ให้กลับไปอยู่ด้วยที่ก็คือด้วยความเป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อเนาะก็เลยให้กลับไปอยู่บ้านก็เลยไม่มีใครอยู่นะคะ บ้านไม่มีประวัตินะคะ ไม่ต้องกังวล ก็คือเนี่ยพื้นที่รอบบ้านก็มีต้นไม้นะคะ มีมะม่วง นี่นะคะ เนี่ย พื้นที่มีลานกว้างหน้าบ้านเนี่ย สามารถจะมาทำเป็นสนามหญ้าทำเป็นสวนหย่อมอะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้ทำเลดีเดินทางสะดวก เดี๋ยวเราพาไปดูด้านรอบนะคะ ตัวบ้านก็จะ อ่า มีการถมนะคะ ถมสูงขึ้นประมาณถึงหนึ่งเมตรอะนะคะ ยกพื้น ยกพื้นขึ้นไปแล้วก็ปลูกนะคะ นี่ของตัวบ้านนะคะ นี่เราพาเดี๋ยวเราพาดูรอบๆตัวบ้าน รั้วคอนกรีตนะคะ รอบพื้นที่ สูงประมาณสองเมตรเลยนะคะ นี่นะคะ พื้นที่สามารถที่จะมาทำอ่าทำสวนนะคะ ปลูก ต้นไม้ ปลูกไม้ผล หรือว่าจะมาปลูกบ้าน ปลูกทำอาคารอะไรเพิ่มได้อีกนะคะ ตอนนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวบ้าน ร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็น่าอยู่มาก เหมาะที่จะมาทำบ้านอยู่อาศัย บ้านสวน บ้านพักหลังเกษียณนะคะ นี่ใครกำลังมองหากำลังมองหาอยู่นะคะ แปลงนี้ถือว่าเหมาะทำเลดีนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ข้างในบ้านเนี่ยมีสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องโถงนะคะ ด้านข้างก็จะมีอาคารอเนกประสงค์ แล้วก็มีห้องพักแม่บ้านด้วยนะคะ เดิมเป็นห้องพักแม่บ้าน ตอนนี้เราเดินอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังทำรั้วไว้รอบนะคะ ร่มรื่นน่าอยู่มาก ซ้ายขวามีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวเลย มีชุมชน ไฟฟ้าประปามีครบหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร อ่า เดิมก็เป็นอาคารเก็บวัสดุอุปกรณ์การเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นห้องเก็บของ แล้วก็มีเป็นห้องพักแม่บ้านด้วย นี่นะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวโครงสร้างอาคารนะ ตัวบ้านกันนะคะ โครงสร้างยังดีอยู่เลยนะคะนี่ เป็น อ่า ก่อด้วยอิฐ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อิฐบล็อกนะคะ นี่นะคะ รอบบ้านก็เทคอนกรีต ประตูหน้าอ่าหน้าต่างเนี่ยติดเหล็กดัดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของด้านในตัวบ้านกันนะคะ นี่บ้านก็มีการเท อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเท ยกพื้นนะคะ ให้มันสูงขึ้นจากพื้นพื้นดินนะคะ ก็มีบันไดทางขึ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดของด้านในตัวบ้านกัน อ่า ด้านในเนี่ยก็อาจจะดูโทรมดูชำรุดทรุดโทรมนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะแบบรกไม่สะอาด เดี๋ยวเราดูภาพรวมๆนะคะ อันนี้ก็จะคือเป็นพอเข้าประตูมาก็จะเป็นห้องโถงนะคะ พื้นก็ปูกระเบื้องไว้แล้วนะคะ หน้าต่างมีมุ้งลวดมีเหล็กดัดนะคะ ฝ้าเป็นฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ติดไฟโคมไฟไว้ มีอ่าเรียกว่าอะไรพัดลมนะคะ พัดลมผนัง นี่นะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ โครงสร้างยังโอเคอยู่นะคะ พื้นปูกระเบื้องทั้งหมดนะคะ ด้านในก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เดี๋ยวเราพาไปชมนี่นะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนหนึ่งห้องนอน ห้องนอน นี่ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือห้องนอนก็จะแยกเป็นซ้ายขวานะคะ เป็นห้องนอนนะคะ มีหน้าต่าง นี่แล้วก็ ทางด้านนี้ก็จะมี ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ก็อาจจะต้องมารีโนเวทมาปรับปรุงกันนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ไม่มีคนอยู่มาสักพักแล้วอะนะคะ มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามเวลา ก็อาจจะดูไม่สะอาดนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ทางด้านมองเห็นทางด้านหน้าบ้านนะคะ มีมุ้งลวดมีเหล็กดัด หน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้นะคะ อันนี้ก็จะมองเห็นทางด้านข้าง พอออกจากห้องนอนมาเดี๋ยวเราก็ไปดูห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะอยู่นี่ ผนังครัวก็จะปูกระเบื้องไว้ทั้งหมดนะคะ เพื่ออ่าง่ายต่อการทำความสะอาด มีการก่อเคาน์เตอร์ครัวไว้มีซิงค์นะคะ เพราะเดิมก็คืออยู่อาศัย มีคนอยู่อาศัยเลย ก็คือเป็นบ้านอยู่อาศัยอะนะคะ นี่ผนังก็ปูกระเบื้องทั้งหมดนะคะทำความสะอาดง่าย พื้นปูกระเบื้อง แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นห้องซักล้างนะคะ ไว้วางเครื่องซักผ้านะคะ เดิมก็คือวางเครื่องซักผ้าแหละ เป็นลานซักล้างนะคะ นี่แล้วก็มีประตูออกไปทางหลังบ้าน อันนี้หน้าต่างที่จะ อ่าติดกับห้องนอนนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมๆของด้านในตัวบ้านนะคะ ทั้งหมดข้างในก็มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ หนึ่งห้องซักล้าง นี่นะคะ ก็คือสภาพบ้านก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องมารีโนเวททาสีปรับปรุงใหม่นะคะ ก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีคนทำสวนนะคะ คนดูแลสวนดูแลบ้านเนี่ย ก็ยังเข้ามาอยู่ มาตัดต้นไม้มาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะเข้ามานอนพักกลางวัน เพราะบางท่านอาจจะเห็น เอ้าทำไมมีเสื้อผ้าแขวนอยู่ มีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนที่เขาอ่าดูแลสวนให้คุณลุงนะคะ ดูแลสวนดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเข้ามาพักผ่อนตอนช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังใช้ประโยชน์ในตัวบ้านอยู่นะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมๆทั้งหมดของตัวบ้านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากนัดชมตัวบ้านจริงพื้นที่จริงนะคะ สามารถนัดชมได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ไปสอยเยอะมากๆเลยนะคะ แถวนี้นะคะถ้าปลูกผลไม้ได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดเป็นทุเรียน มังคุด เงาะอะไรพวกนี้ปลูกได้หมดนะคะ ทุเรียนเนี่ยปลูกได้งามเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ นี่ประตูหน้าบ้าน โครงสร้างยังดีอยู่เลยนะคะ ตัวโครงสร้างยังดี คือมาอาจจะมาทาสีใหม่ อาจจะมารีโนเวท ปรับ อีกนิดหน่อยก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ยังไม่ได้มารีโนเวทหรืออะไรก็สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะด้านในเนี่ยก็คืออยู่ได้เลย โดยรวมเนี่ยก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นนี่นะเป็นอ่าเป็นห้องแม่บ้าน เป็นห้องเก็บของนะคะ เดิมก็คือคุณลุงมีบ้านบ้านอยู่ด้วย ก็จะเป็นห้องพักแม่บ้าน ห้องพักคนงาน แล้วก็เป็นห้องเก็บของ นี่นะคะ อ่าบอกรายละเอียดกันอีกครั้งนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยประมาณ เก้าสิบ กิโลนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกเนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะคะ ตรงนี้ก็คือใกล้ปราจีน ใกล้เขาใหญ่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะคะ สามารถทักไลน์มาสอบถามข้อมูลหรือขอภาพเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เหมาะมากนะคะทำบ้านสวน บ้านเกษียณ บ้านอยู่อาศัยนะคะ เหมาะเดินทางสะดวกมีเพื่อนบ้านนะคะเนี่ย เพื่อนบ้านซ้ายขวารอบเลยไม่เปี่ยวนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมด แล้วก็ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากโรงพักนะคะโรงพักนาหินลาดเนี่ยก็ประมาณอ่าเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ไม่ถึงหนึ่งกิโลด้วย เจ็ดร้อย เมตร มีโรงเรียน มีวัด มีตลาดชุมชนนะคะ มีโรงพัก มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะโรงพยาบาลชุมชนนะคะ หรือว่าอ่า อนามัยเดิมนะคะด้วย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียด ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ที่ตอนนี้มีการเคลียริ่งแล้วอ่าแล้วก็ตัดหญ้าแล้วนะคะ นี่เราพามาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะจากเดิมเนี่ยคลิปตอนที่เราทำคลิปเดิมเนี่ยยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะคะ ตอนนี้ปรับพื้นที่ไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปชมที่ดินสวยๆที่ดินราคาเจ้าของแปลงใดนะคะ ในพื้นที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ